เห็นไหมนะ แห ทอดกลางน้ำเลย แนวเดียวกับที่ลุงออกไปตกนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คงจะเสร็จเรียบร้อย เซ็งเลย มีเรือทอดแห ทอดแนวที่ตกตัวด้วยนะ จบกัน ก็ต้องลองดู ไม่ดีอะย้ายดีกว่า ไม่รู้มือไปโดนอะไรปัญหาเยอะจริงๆกล้องนี่ กล้องไม่ใช่ปัญหาเยอะหรอก <laughs> คนถ่ายเนี่ยปัญหามันเยอะ ไม่รู้ไปโดนอะไร หยุดการทำงานทั้งนั้น เวรแล้วที่ได้มานี่เห็นกันไหมเนี่ย กล้องนี่อีก เอาลืมเสียบไมค์อีกป๊าด ทีโท เห็นไหมไปได้ทุกเรื่องอะ ไมค์เมยก็ไม่ได้เสียบ โอ้เฮ้ย จะถึงหรือเปล่าไม่รู้ เพียงมีตัวเถอะนะ มันพัดหมุนวน อ้าว ปลายเบ็ดพันกันอีกแล้ว โทถัง พุโทพุถัง ปลายเบ็ดพันกันอีกแล้ว จบข่าวเลยแบบนี้ เสียไปแล้ว1คัน เห็นไหมเวลา ใช้ทุ่นมันจะเป็นอย่างเงี้ยใช้สมออะ ลมมันพัดนะมันไม่ได้พัดทางเดียวนะ เดี๋ยวพัดซ้ายเดี๋ยวก็พัดขวา หมุนไปหมุนมาอยู่เงี้ย ก็จะตกลำบากถ้าไม่ชำนาญหรือ ไม่รักในอาชีพตรงนี้จริงๆนะไม่รักในการทิ้งสมองนี้จริงๆนะ ตกไม่ได้แน่ เพราะมันหมุนไง ถ้าไม่เข้าใจอ่ะก็จะตกไม่ได้หรอก บางคนก็ถึงได้ใช้ทิ้ง สมอหัวบ้างท้ายบ้าง เพื่อ ไม่ให้มัน คือไม่ให้มันหมุนนะ นี่ลุงก็ไปทำมาใหม่แล้วนะ สมอ กะจะไม่ให้หมุนนะ แต่ต้องใช้เรือลำใหญ่นะ ดูดิหมุนแล้ว เนี่ยพอน้ำมันใกล้จะหยุดมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ลมแรง มันก็พัดแกว่งไปแกว่งมาอยู่อย่างเงี้ย หมุนซ้ายทีขวาที เพราะบางที เราย้ายเนี่ยไม่จำเป็นต้องย้ายไกล กุ้งอยู่ มันอยู่กับใกล้ๆกับแนวที่เราอาจจะย้ายออกมาก็ได้ เอาแน่นอนไม่ได้หรอก วันนี้ไม่มีครึ้มเมฆเลย มีแต่นิดๆหน่อยๆเมฆบังแดดได้หน่อย นอกนั้นก็แดดจ้าเลย ในช่วงนี้จะเป็นกุ้งลอกคราบเยอะด้วยนะเมื่อวานนี้ออกมาตกอ่ะได้กุ้งตัวนิ่มๆไปหลายตัวแล้ว พอมีตัวอยู่ กุ้งหรือปลาดึงขนาดนี้ เป็นปลาตัวใหญ่ก็หมดกันละ มันจะดึงเบ็ดไปด้วยไม่ใช่หรอก อ้าว ลมมันพัด เรือเดินหน้าถอยหลัง ก็คงต้องตกแนวหินนี่แหละมั้งข้างนอกมันรู้จะมีตัวเปล่า ที่เขาทอดแหน่ะ นี่ตรงนี้มันแนวหินนะ ดูดิกุ้งกล้าม โอ้โห เอ็งจะกัดข้าทำไม หนังข้าเหนียวนะ ขย้ำใหญ่เลย กัดยังกับลูกพุดเดิ้ลเลย ติดหนังเลย <laughs> ตรงนี้ยังพอมีก็ตกตรงนี้ไปก่อน ก็ไม่รู้ว่าข้างนอกมันจะเป็นไง ตัวเล็กตัวเล็ก ก็พอเป็นกับข้าวได้แหละ ไม่เล็กมาก แต่เรือมันหมุนนะลมมันพัดเดี๋ยว พัดข้างหน้าเดี๋ยวพัดข้างหลัง บางทีมันก็พัดข้างๆ หมุน ตัวดีนะแต่เล็ก พอมีให้ตก เอ้าไอ้อันนี้ขยันหลุดจังเลย ดีนะตัวไม่ใหญ่ตัวใหญ่เสียดายแย่ นี่ลมไม่พัดนี่จะดีมากเลยนะ พอลมพัดแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ ปลาอะไรฮุบไม่รู้ตัวเบ้อเร่อเลย น้ำมันเริ่มวนแล้วนะ วันนี้น่าจะได้ไม่เท่าไหร่อ่ะ พอดูจากอาการแล้ว <laughs> ดูจากอาการแล้วไม่น่าจะได้สักเท่าไหร่หรอก จริงๆแล้วไม่อยากจะตกหรอกตามแนวหินเนี่ย เปลืองเบ็ด นี่มันไม่มีที่ตกนะ ร่องน้ำลึกก็โดนแห่ไปหมดแล้ว เดี๋ยวต้องรอดูช่วงน้ำหยุดนี่แหละ ไม่รู้จะเป็นไงตอนนี้ก็ตกแนวหินนี้ไปก่อน ติดมาก็ตัวเล็กนะ นี่ถ้าไม่ใช่แนวหินไม่ได้กินกุ้ง หลุดไปแล้ว กุ้งตัวไม่ใหญ่หรอกแต่มัน เข้าซอกหินไปแล้วเนี่ย เห็นไหมล่ะ มันลากเข้าซอกหินไปแล้ว ออกมาลึกเกินไปป่ะไม่รู้ เลยแนวไปแล้ว เลยกองหิน น่าจะเลยกองหินนะ เดี๋ยวกลับเข้าไปใหม่ดีกว่า เลยมาเยอะเลยมาตั้ง5 เมตร5 เมตรมันก็สำคัญนะมีค่านะ5 เมตรเนี่ย มันมีผลเลยแหละ มาแล้วเอ้าโอ้ ขาด โอ้ขาดไปได้ไงเนี่ย เฉยเลย ไหนดูที่ขาดตรงไหนเนี่ย โอ้ขาดตรงตูดเบ็ดพอดีเลย โธ่ ตัวสวยซะด้วย ดูดิ ขาดตรงตูดเบ็ดนี่ แม่ น่าเสียดาย ตัวเป็นขีดเลยนั่นน่ะ เฮ้ยต้องผูกเบ็ดใหม่แล้วนี่ ไม่น่าเลยไม่น่าเลย เนี่ยบางทีเราไม่ได้ตรวจ ตูดเบ็ดนะใช้มาแล้ววันหรือไงเนี่ยเราก็ต้องดูต้องเปลี่ยนไง นี่เมื่อวานออกมาตกวันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนรีบ ตัดแล้วก็ผูกใหม่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ตัด ถ้าตัดแล้วผูกใหม่คงไม่เป็นอย่างเงี้ย แม่เสียดาย ขาดไปซะได้ ไม่เป็นไรเอาใหม่ เริ่มต้นใหม่ <laughs> แต่คันในนี้ไม่กินอะไรนะ ใส่จะต้องย้ายออกไปข้างนอกอีกหน่อยละ ข้างในไม่กินเลย เนี่ยเวลาตกกุ้งก็ต้องดูว่าคันในกินไหมคันนอกกินไหมมันกินคันไหน กินคันไหนบ่อยที่สุดจะกุ้งจะอยู่แนวนั้นแหละ ใช้จะไม่ได้เรื่อง มันเงียบเหลือเกิน เดี๋ยวต้องรอน้ำอีกรอบนึงรอดูน้ำ ช่วงน้ำใกล้จะหยุดนั่นแหละ ดูที่มันจะเป็นยังไงจะมีตัวไหม นี่ถ้าก็โดนไล่หนีไปหมดแล้ว แน่ๆเลยเนี่ยไม่ค่อยมีตัวกิน ยื้อจนกว่าน้ำจะไหลแรง ได้มั้งไหมอ้าวมีตัวฮะ โอ้โหตั้งครึ่งชั่วโมงเจอตัวเดียวนี่นะ ครึ่งชั่วโมง ตัวนึง มาแล้วตัวที่สอง หน้านี้ก็ได้ไปตั้งหลายตัวแล้ว ยังไม่เก่งกล้องนะก็มันมีปัญหากับเรื่องกล้องนี่แหละลุงอะ มาแล้วลูกจ๋า ปกติมันจะแบบ ยกไม่หยุดนะ อย่างเงี้ย มันจะได้แบบดีมากอ่ะ คิดเอาแล้วกันชั่วโมงกว่าๆได้เป็นโลอ่ะ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวอีกสักตัวเถอะนะ ไม่ได้ตัวเลิกแล้ว ไม่มีตัวจริงๆ กุ้งมันไม่ขึ้นมันโดนแห่แล้วมันไม่ขึ้นนะ กุ้งมันคือมันไม่เข้ามาตรงนี้แล้วอะ แล้วก็ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน กุ้งอยู่ไหน เราร้องหาช้างเราร้องหากุ้ง กุ้งกูอยู่ไหน โอเคครับ พอแต่เพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่ามันไม่มีตัวเลยอ่ะ มันก็มีไม่กี่ตัวหรอก ดีว่าไปตกได้ตรงอื่นมามั่งแล้วนะ แต่ก็ ย้ายไปหลายที่แหละไม่ได้ถ่ายไว้ก็มี ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ถ่ายไว้หรอก กะว่าจะมาลงตรงนี้ไง พอดีตรงนี้มันมีปัญหาซะก่อน ก็เลยแห้วไป โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอ้าวฝนตกพอดีเลย ต้องรีบเก็บกล้องแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวให้มันฟ้าฝนหรือว่าอะไรมันปกติก่อนนะเดี๋ยวเอาเรือลำใหญ่ออกมา จะทำคลิปให้ดู โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ